เป็นไรน้อง
พี่หนูไม่ระวังอะขับรถเฉียวรถคนอื่นเป็นรอยเลย หนูทำไงดีพี่
ไม่เป็นไรน้อง อันนี้รถพี่เอง บ้านพี่เปิดอู่ซ่อมฟรีน่ะ ไม่ต้องคิดมาก น้องไปได้เลย
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อหนูจะทำยังไงดีหนูขับรถไปเฉียวรถคนอื่นเป็นรอยเลย ตอนนี้ค่ารักษาโรงพยาบาลแม่ยังไม่มีเลยหนูจะทำยังไงดีอะพ่อ
น้องมีอะไรหรือเปล่า เออพี่ครับ อันนี้รถพี่ใช่ไหมครับ พอดีผมไม่ระวังเฉี่ยวโดนนะครับ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับ พี่เป็นเจ้าของอู่ แค่นี้ซ่อมได้ น้องไปเถอะ